เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
เออ เอย บ้านริมคลองตั้งอยู่ห่างว่าง ปลาดุกย่างบนไฟ ไม่ชูง ชา หอมทั้งไฟหอมทั้งควันปนกันมา มันซาบซาชวนกิน กลิ่นลอยลม
นอกจากท่านเจ้าเมืองจะเห็นแล้วเนี่ย ท่านเจ้าเมือง ได้กลิ่นอะไรหรือไม่ขอรับ
เจ้าหิวหรือหัวหมู
อ๋อ ก็ เอาการอยู่นะขอรับ
ข้าก็เอาแต่เดินทางนึกถึงแต่เรื่องงาน จะลืมไปว่านี่ก็เพลาเที่ยงแล้วเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลย ข้าต้องขอโทษด้วยนะหัวหมู คนที่ตามข้าต้องลำบากทั้งกายและลำบากทั้งใจแท้ๆ
อ๋อ ไม่เป็นไรดอกขอรับ กลับผมเนี่ยก็รู้ว่าท่านเจ้าเมืองก็หิวและทำงานมากกว่าพวกกับผมซะอีก กระผมเห็นความทรหดอดทนของท่านเจ้าเมืองแล้วเนี่ย ก็อยากจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างบ้างขอรับ
ขอบใจนะหัวหมูที่ทำให้ข้ารู้สึกผิดน้อยลง
<laughs> เออ กลับผมเนี่ยไม่ได้ยกยอท่านเจ้าเมืองเพื่ออันใดนะขอรับแต่ขอเรียนตามตรงเลยนะขอรับว่าการที่พวกกับผมตามท่านเจ้าเมืองอยู่บ่อยๆเนี่ยก็อยากจะเรียนรู้งานกับท่านเจ้าเมืองและจะเอาท่านเจ้าเมืองเนี่ยเป็นตัวอย่างจริงๆนะขอรับ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านข้างหน้าสิว่าเจ้าของบ้านจะมีเมตตาแบ่งอาหารให้เราบ้างหรือไม่
ขอรับ
ไป
เดี๋ยวกลับผมจะลองเรียกดูนะขอรับท่านเจ้าเมือง ในเรือนน่ะมีใครอยู่ไหมขอรับ มีใครอยู่บ้าง
เอาใครกันเล่ามายืนหน้าบ้านข้าน่ะ
พอดีพวกข้าเดินทางมาจากในเมืองนะผ่านมาแถวนี้ยังไม่ได้กินข้าวกินปลากันเลย ท่านจะเมตตาให้พวกข้าขึ้นเรือนไปกินน้ำสักขันได้หรือไม่
ได้ แต่ขึ้นมาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะเพราะเรือนข้าไม่แข็งแรงถ้าขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวบ้านข้าจะพังคลืนลงไป
ลุงท่านนี้ช่างใจดีแท้ขอรับท่านเจ้าเมือง เชิญท่านเจ้าเมืองเลยขอรับเดี๋ยวกลับผมเนี่ยจะรออยู่ข้างล่างเองขอรับ
ไม่เป็นไร ถ้าขึ้นกันไปได้ไม่หมด งั้นพวกเราก็อยู่ข้างล่างกันนี่แหละ
นี่ไงขอรับท่านเจ้าเมืองช่างยุติธรรมดีแท้ ไม่ยอมปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยลำบากเพียงลำพัง ยอมลำบากไปกับลูกน้องเสมอ
เลิกพูดถึงข้าได้แล้วหัวหมู ถ้าใครไม่ได้ยินเข้า มันจะไม่ดีต่อข้าแล้วก็จะไม่ดีต่อท่านด้วย เพราะข้า อยากให้ท่านเป็นทหารกล้าของข้าไง หาใช่เลขาหรือคนรับใช้ส่วนตัวไม่
ขอรับท่านเจ้าเมือง ไอ้เข้มเนี่ย จะเป็นทหารกล้าของท่านเจ้าเมืองจนกว่าชีวิตจะหาไม่เลยขอรับ
เจ้าคนนี้เคยเห็นหน้ามันที่ไหนมาก่อนนะ
ให้ฉันนั่งตรงนี้ก่อนเถอะนะยัง อ้าวอาเป็นสอนทำไมไม่เข้าไปในห้องพ่อล่ะ
นั่นเป็นห้องส่วนตัวของท่านเจ้าเมืองข้าหาสมควรเข้าไปไม่
ท่านพันสอนเนี่ยช่างขี้เกรงอกเกรงใจแท้
และยังเป็นผู้ที่รู้ว่าอันใดควรไม่ควรด้วย
เขาเรียกเกรงอกเกรงใจนะกุมารทอง
แม่หงพายกล่าวถูกต้องท่านเจ้าเมืองดีกับพวกเราพวกเราก็ต้องยกย่องแล้วก็ต้องเกรงอกเกรงใจท่าน
ฟังดูแล้วเนี่ยท่านเจ้าเมืองผู้นี้นี่น่าจะเป็นคนดีนะ
บางครั้งบางเวลาบางเรื่องราว ก็สื่อออกไปอย่างไม่ถูกต้อง มันก็ก่อให้เกิดความไม่เข้าใจยังไงล่ะไอ้ยาง
พี่ยาง
สี่ผง นี่เจ้าเข้ามาทำไมหรือ
เห็นไหมพี่สี่ผงหนูบอกแล้วว่าอย่าเข้ามาเดี๋ยวพี่ยังจะโกรธเอา
ก็ข้าเห็นเจ้าเข้ามานานพอสมควรแล้ว ข้าเป็นห่วงนายทหารผู้นี้เขาได้รับบาดเจ็บ รักษากันหรือยังเล่า
อ้าวมัวสนทนานอกเรื่องนอกราวกันอยู่นั่นแหละ กุมารทองเจ้าไปเอาสมุนไพรสมานแผลแล้วก็ห้ามเลือดของพ่อเจ้ามานะ
จ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องตกใจ
ขวดนี้จ้ะ
ดีมากมา เดี๋ยวนะจะทำให้ท่านพันสอนเอง
ให้ฉันทำเองเถอะจ้ะแม่หงพลาย
ทำไมเล่าฉันจะทำให้
แม่หงพลายเป็นคนของท่านเจ้าเมืองให้ฉันทำเองเถอะ
หันมาสิ
เกรงใจพ่ออีกแล้วห้องก็ไม่กล้าเข้าเมียก็ไม่กล้าให้ทำแผลให้
เมียอันใดหรือ ใครเป็นเมียผู้ใด
พี่สาว และคนสวยนี่เป็นเมียท่านเจ้าเมืองจ้ะ
ใช่คนหรือไม่นี่
ฉันเป็นผีนะแม่น้องสาว
ผีหรือ
แล้วน้องชายผู้นี้เล่าเป็นผีด้วยหรือไม่
ถูกต้อง น้องชายเป็นผีแล้วพี่ชายกลัวหรือไม่เล่า
หากลัวไม่
จริงนี่ไม่กลัวผี
แต่แต่พี่กลัวนะเจ้าหลง
นี่ ถ้ากลัวก็ออกไปซะ
หลง เจ้าออกไปข้างนอกก่อน
เออแต่ ข้าชักก้าวขาไม่ออกแล้วนะพี่ยาง
หลง เจ้าพาพี่สาวของเจ้าออกไปข้างนอกก่อน
มาเดี๋ยวหลงเอาพี่สาวออกไปเอง
นายยาง นายยางกับพวกของเจ้าก็กลับไปเถอะ
ท่านนายทหาร ท่านจักให้คนอยู่เป็นเพื่อนหรือไม่เล่า
ทหารอย่างข้าอยู่คนเดียวได้ พวกกับเจ้ากับเจ้าก็กลับไปเถอะ
ขอรับ
พ่อกุมาร แม่หงพลายก็กลับไปด้วยเถอะนะ
นี่ท่านพันสอนให้ข้าอยู่ดูแลดีหรือไม่
ไม่เป็นไรจ้ะข้าอยู่คนเดียวได้
น้าหงพายกลับไปหาว่าแผนเถอะ ส่วนท่านเป็นสอนนี่หนูจะดูแลให้เอง
ก็ได้ งั้นน้าไปล่ะ
แล้วพ่อกุมารจะดูแลข้าเยี่ยงไรหรือ
ก็หนูจะมาอยู่เป็นเพื่อนอาบันสอนอย่างไรเล่า รีบทายาเสียจะได้พักผ่อน
มิต้องดอกพ่อกุมารฉันอยู่คนเดียวได้
ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ ตัวหนูนั่นพ่อไม่ห่วงดอกจะไปนอนกับใครพ่อก็หาว่าไม่ ก่อนพ่อจะเดินทางออกไปยังสั่งหนูกับน้าหงพายไว้ว่าให้คอยดูแลท่านอาบันสอนให้ดีเพราะท่านห่วงใยท่านอาเป็นน้องชายฉันนะ
จากพ่อกุมารช่วยไปเรียนพ่อของเจ้าด้วยนะ ว่าฉันรัก และเคารพท่านเกินกว่าพี่กว่าน้อง เอาเป็นว่า ฉันมองท่านราวกับเป็นพ่อ เพราะว่าท่านช่วยชีวิตข้ามาหลายครั้งหลายคราแล้วล่ะ
จ้ะ